โอไฮโอ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม KAYATO KUNG นะครับ ตอนนี้ช่องเรามีกลุ่มแล้วนะครับ สามารถมาพูดคุยสอบถามกันได้ในกลุ่มเลยครับ ลิงก์เพจอยู่ใต้ description เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตีบอสสามบอสหลักระดับ Hell กันเนาะ ก็เราก็เคยทำวิธีการตีบอส ทั้งสี่บอสระดับ Extreme ไปแล้วเนาะ ก็ อยู่คลิปล่างสุดเลย ก็ เข้าช่องผมแล้วก็กดอันเก่าสุด มันก็จะอยู่สองอันล่างเลย ก็ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำ ระดับ Extreme ใหม่นะ ก็คอมเมนต์มาได้นะ เออ เพราะว่าตัวมันตัวใหม่ๆก็มาเยอะละ ก็ถ้าเกิด มีใครอยากดูก็เดี๋ยวผมทำให้ แต่วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการตีบอสสามบอสหลัก ก็คือบอสแดง บอสเทา แล้วก็บอสต่าย โอเค โอเคครับ วันนี้เราก็มีผู้ช่วยมาเหมือนเดิมเลย ก็คือจอมนั่นเอง หรือลอร์ดทาบิทของเรา ก็วันนี้ก็จะมาเป็นผู้ช่วยในการ ตีเหมือนเดิม <laughs> มาช่วยตีเหมือนกับคลิปครั้งนั้นเลย มา อ่ะ เปิดมาก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ผมก็ <laughs> มันก็ทีมนี้ก็มีแค่บัฟแล้วก็ตีอย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรมากทีมนี้ โอเค การ์ดถือว่ามาดีอยู่นะครับ อ่ะ ใส่การ์ดมา ไหนมีอะไรมั่ง อือฮึ เลือดประมาณไหนเนี่ย ครึ่ง เอาคานอไปสักสอง skill แล้วกันเนาะ น่าจะได้อยู่แหละ อ่ะ คานอสับมา ปรับ เอาตี จึบ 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 โอ้ ไม่ได้ อือ ปรับไป โอ้โห อด เยี่ยมๆไปก่อน แล้วก็ อ่ะ เลื่อนการ์ด แล้วก็ เลื่อนไงดีเอ่ย อ่ะ เลื่อนงี้ไปแล้วกัน โอเค จับจับจับ โอเค รอบนี้เราก็บัฟมาการ์เรตไปแล้วกัน แล้วก็เอา เอายังไงดี ไหนใส่การ์ดมาที่จอม มี มีอะไรมั่ง อืม ใส่ คานอสับหนึ่งทีแล้วก็ดัดขั้นสอง เป็นตีเดี่ยว ไหวไหม น่าจะได้ อ่ะ ใส่ไป ลองดู อือหือ ติดคิยังดี โอเค โอเค ปรับไปหนึ่งที ปรับไปอีกหนึ่งที ฉับ ฉับ โอเค พอดี โอเค รอบนี้ลด stat ก่อนเลยไหม อ่า ลดละ ลดมา อืม เอา คันนอสับแล้วก็ดัดปาดไป ไป ลด stat ไปก่อนหนึ่งที เบาๆ อืม อืม โอเค ไป คันนอน่าจะจบแล้วนะ อันติ โอเค เรียบร้อย โอเค เราก็จบไปอย่างง่ายดายเนาะ โอเค เราไปต่อกันกับบอสเทาเลยนะครับ โอเคครับ ในรอบนี้เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นทีมอันนี้ นี่ เป็นทีมตามนี้เลยเนาะ เป็นสีเขียวล้วนเกลี้ยงเลย แต่ก็ยังไงก็ต้องเป็นสีเขียวล้วนอยู่แล้วแหละ โอเค ก็จะเล่นเป็นทีมประมาณนี้ แล้วก็คือผมไม่มีเกาเขียวนะ ถ้ามีเกาเขียวก็อาจจะ อ่า เปลี่ยนสักตัวหนึ่ง อาจจะเปลี่ยนลิสต์เป็นเกาเขียว แล้วก็ให้ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือแบบเป็นทีมเดิมเลย เพราะว่าเราก็ เราก็จะได้แบบว่า อ่า ขั้นสามเหมือนกัน ไปดูกันเลยโอเค โอเค การ์ดมาก็ถือว่า โอ้ แย่ แย่ แย่มาก โอเค แต่ไม่เป็นไร นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา อ่ะ เราก็จะให้กิลทันเดอร์เขา เอ้ย ไม่ใช่ เราจะให้เกาเทอร์เขา buff มาก่อน โอเค เราก็จะได้ขั้นสามเป็นพอดีเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากลิสต์เป็นเกาเทอร์เนี่ย เราก็จะได้ขั้นสามเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันจะได้ขั้นสามคนละแบบ แล้วมันก็จะได้ buff ของเป็นเอกลักษณ์เกาเทอร์ด้วย โอเค อ่า รอบนี้ผมก็จะ อ่ะ ทิมไป แล้วก็ อ่า ใช้ อ่ะ เฮลบัมตีไป จะสังเกตว่า อ่า บางตัวนี่คือแบบว่าง่อยๆเลยนะ แบบ หกสิบ หกห้า เลยนะ เพราะว่าอันนี้คือเรา เราต้องการแค่ buff เราไม่ต้องการแบบตีนะ ก็คือตัวตีเราจะเป็นตัวที่แบบ ตัวแบบ เก้าสิบ อะไรพวกเนี้ย เออ เราจะเอามาตี โอเค โอเค อันนี้จบละ จบละ เพราะว่าเราได้ อ่า ท่าทีมของเมอร์ลิน แล้วก็ได้พายุหมุนด้วย ทอร์นาโด ถ้าเกิดมัน อ่า ตัวบอสเทาไม่ตายเนี่ย เรา เราก็จบได้อยู่ดีนะ เพราะว่า อ่า ตัวเกตบินของบอสเทาเนี่ยหมดแล้ว โอเค ไม่ตาย อ่า ไม่เป็นไร เคาน์เตอร์จบ เรียบร้อยนะครับ จบไปอย่างง่ายดายนะ โอเคครับ ทีมต่อไปในการตีบอสต่ายเนี่ย เราก็จะใช้เป็นทีมนี้เลยนะครับ โอเค นี่ จะเป็นทีมนี้เลย อ่า ก็จะตีลำบากนิดนึง ก็ อ่า เดลิผมเนี่ย อ่า เป็นไม่มีสลักอุปกรณ์นะ <laughs> ยังไม่ได้สลักเลย คือถ้าจะสลักหรือไม่สลักก็ได้ ขอแค่แบบใส่ของไปนิดนึง ส่วนทีมเพื่อนผมนี่ก็จะเป็นทีมประมาณนี้ ก็คือจะมีตัว damage อยู่แค่ตัวหนึ่ง ประมาณนั้น อีกสองตัวก็จะเป็นตัว buff โอเค แล้วก็รอเพื่อนยืนยันเนาะโอเค ใช่ มา อ่า เรารอบนี้เราก็จะใช้ อ่า ยังไงดี เอาเดลิเลยแล้วกันเนาะ มา เดลิมีการ์ดเดลิมาสวยมากเลยนะ โอเค มา เขาจะเอาอิสตินเพิ่ม buff มา ชึบ มาผมก็ buff ด้วย แล้วก็เดลิตีไป ฉับไป อืม เบากว่าเดิม แต่ไม่ใช่ปัญหา โอเค มา รอบนี้เอา อ่า ยังไงดีเอ่ย เดลิตี แล้วก็ ยังไงดี จะตายไหม อัพให้ดัต อ่ะ แบบนี้ไป น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค ปรับไป โอเค เรียบร้อยแล้ว โอเค ขอเดลิ โอ้โห เดลิไม่ออกเลยนะครับเนี่ย งั้นเราก็ อืม ยังไงดี บัฟเดลิขั้นสามไป แล้วก็ รอ อ่ะ หรือ อ่า ยังไงดี เอา เอา วันเหลือเธอของผมด้วย อ่า ขั้นสามน่าจะไม่ตาย นะ จริงๆก็ต้องใส่ขั้นหนึ่งไปก่อนนะ เอาสแต็กของ อ่า ตัวดัตเนาะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เขาก็บัฟมา ชึบ ตัดตีไป ปับ ปับ อือหือ ยังไม่ตาย โอเค เกือบตาย เดลิ โอเค เดลิ มา แต่ว่ามันเป็น มา อ่า ตีได้ไหมจอม ตีได้ไหม โอเค โอเค ตายไหม อ่ะ แบบนี้ไป โอ้ ตาย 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 แบบนี้ตาย โอเค แล้วก็เดลิบัฟไป โอเค มา รอบนี้เราก็ลด รอบนี้เราก็ลด stat โอเค ลด stat มาละ อ่า งั้นผมก็เอาเดลิอันติไปเลย อ่ะ แล้วก็ใส่ เอา เออ ใช่ เออ ผมลืม มัน ไออันติดัตมันทับซ้อนได้ มันไอทับซ้อนได้นะ ผมลืมไป โอ้โห ไม่ ใช่ ลืม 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 ไม่เป็นไร ช่างมัน มา เดลิอันติไป ไป อู้ม เรียบร้อย อัน อันติไป แล้วก็จบไปอย่างง่ายดายเนาะ โอเค โอเคครับ สำหรับทีมทั้งหมดที่เอาไว้ใช้ตีบอสนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค ผมก็ใช้ทีมพวกนี้แหละในการลงระดับ Hell ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนหรือว่ากับคนที่เชิญมาก็จะใช้เป็นทีมนี้แหละ ก็ถ้าเกิดใครมีทีมที่ดีกว่านี้หรือตีง่ายกว่านี้ก็สามารถแนะนำกันมาได้เนาะ แล้วก็อ่า เสียงก็อาจเสียงผมคลิปนี้เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยก็ ขออภัยด้วยนะครับ ก็เพิ่งหายจากการเป็นไข้เนาะ <laughs> เมื่อคืนก็ เพิ่ง stream ไปก็ยังเป็นไข้อยู่ แต่วันนี้ก็ เริ่มหายดีแล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆที่ผมเอามาฝากคนดูเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย